สำหรับใครนะครับที่กำลังตกแต่งบ้านสไตล์คลาสสิกหรือชอบบ้านสไตล์คลาสสิกนะครับผมไม่อยากให้พลาดคลิปนี้ครับเพราะว่าบ้านหลังนี้มีทั้งโถงทางเดินที่ตกแต่งเป็นฝ้าโดมสไตล์ยุโรป โถงทางเข้าที่เป็น double volume ห้องทำงานที่ให้ความรู้สึกหรูหราแต่สงบ ห้อง porch ที่ให้ความรู้สึกเหมือนดึงสวนเข้ามาในบ้าน และห้องน้ำที่ให้ความรู้สึกเหมือนอาบน้ำในประเทศอิตาลีครับ และทั้งหมดนี้คือผลงานของเราครับโปรเจกต์บ้านลาดพร้าวไปรับชมกันครับ
ที่ผมมาถ่ายวันนี้เนี่ย เอ่อเจ้าของบ้านเนี่ย ใช้งานบ้านหลังเนี้ยคือ move in เนอะใช้งานบ้านเนี่ยมาสองปีแล้วเพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้โชว์แปลนทั้งหมดเพราะว่าเป็นบ้านสร้างเดี่ยวอะเนาะเป็นบ้านแบบสร้าง standalone ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านที่มันมีแบบ security หมู่บ้านคอยดูแลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดู เป็นจุดๆดีกว่าเท่าที่พอจะถ่ายได้จริงๆแล้วก็เริ่มจากห้องที่ผม อยู่ตอนนี้เลยก็ได้ห้องนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นห้อง porch เนาะ
ลักษณะของห้อง porch นะครับเป็นห้องที่มีระเบียงหรือชานบ้านติดอยู่ด้วยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยห้องประเภทนี้จะมีพื้นที่นั่งเล่นกลางแจ้งที่เชื่อมต่อกับห้องพักหลักนะครับทำให้ผู้อยู่อาศัยสามารถเพลิดเพลินกับวิวภายนอกหรือบรรยากาศธรรมชาติได้อย่างสะดวกสบายด้วยนะฮะ แต่เนื่องจากบรรยากาศในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างร้อนห้องนี้จึงถูกประยุกต์มาทำเป็นห้องที่เรียกว่า Glass House ครับ
และในส่วนของ การตกแต่งเนาะก็ผนังโดยรอบเนี่ยเราก็จะใช้เป็นหินที่ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติเนาะนะครับเอ่อจะเป็นโทนสีครีมเนาะเพราะว่าเราเซตห้องนี้เนี่ยให้มัน warm ๆไว้เนาะแล้วก็ส่วนตัวฝ้าเนี่ยเราก็ใช้เป็นฝ้าไม้อาสักเนาะ โดยการย้อมสีเนี่ยให้มันดูแบบ ซีดๆหน่อยเก่าๆแบบมีความเก่าแต่ก็ไม่ได้เก่ามากนะนะครับแล้วก็เซตโซฟาต่างๆเนี่ยเราเซตให้หันหน้าออกเป็นออกภายนอกมองสวนทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีประดับ decoration ตกแต่งเป็นซุ้มเนาะซ้ายขวานะครับตัดด้วยคิ้วสีดำแล้วก็กระจกเจียกระจกเงาเจียปีนะทุกคนเออในส่วนของตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น glass house เป็นจุดที่แบบ ได้แสงธรรมชาติดึงวิวข้างนอกเข้ามาคือแบบ เก๋มากเก๋มากคืออย่างในตัวบ้านอย่างเงี้ยใช่ไหมในตัวบ้านเนี่ยหลักๆภาพรวมเนี่ยมันจะเป็นโทนสีขาวพอเดินผ่านประตูเข้ามาถึงจุดนี้ปุ๊บเนี่ย คือวัสดุทุกอย่างที่เราเลือกใช้โทนสีเนี่ยมันให้ความเป็นธรรมชาติเหมือนกันมันก็จะแบบได้ อีกความรู้สึกหนึ่งเลยเหมือนกับว่าออกมาอยู่อีกห้องหนึ่งโดยสิ้นเชิงอย่างเงี้ยนะทุกคนคือมานั่งตรงนี้เนี่ยนะให้ความรู้สึกเหมือนกับแบบได้พักผ่อนจริงๆทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในที่ทำงานแล้วก็มาอยู่เงียบๆกันตรงนี้อ่านหนังสือกันตรงนี้กินกาแฟกันตรงนี้เนี่ย คือ โอ้โหมีความสุขมากๆไปครับเดี๋ยวไปดูห้องอื่นกันต่อครับตรงตรงโถงทางเดินตรงนี้เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย ก็เราก็จะกุผนังทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วก็จะประดับด้วยบัวเนาะในส่วนเสาเนี่ยนะครับเราก็จะทำ character ออกมาให้มันเป็นเสาเนี่ยแหละนะครับเพื่อที่ว่าจะใส่ไอตัวบัวหัวเสานะครับเราก็ทำซุ้มโค้งนะครับแล้วระหว่างซุ้มโค้งกับซุ้มโค้งเนี่ยเราก็จะทำฝ้าโดมนะตอนนี้มันมีแสงเงานะอาจจะมองเห็นไม่ชัดแต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย มันจะมีเส้นโดมเนี่ยวิ่งนะครับไปจรดกันตรงกลางเนาะเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราใส่ไฟไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดแสงเงาสะท้อนทำให้ตรงนี้เนี่ยยิ่งดูอบอุ่นแล้วก็ยิ่งดูสวยเข้าไปใหญ่เลยดูหรูหรามากเลยนะครับนะส่วนต่อมาเนี่ยเราจะมาสู่โถงทางเข้าหลักนะครับของตัวบ้าน และตรงนี้เนี่ยผมก็อยู่ตรงทางเข้าหลักของตัวบ้านแล้วนะครับซึ่งเป็นฮอลล์สูงเลยนะครับ Double Ceiling Space เนาะ ครับตรงนี้เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยสีเนี่ยเราจะไม่ใช้สีขาวละเราจะใช้เป็น สีธรรมชาตินะครับที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้เนี่ยเราใช้เป็นไม้อาสักเนาะเราก็ย้อมสีนะครับย้อมสีแล้วก็พวกคิ้วพวกนี้ครับคิ้วพวกนี้เราก็ใช้เป็นไม้สักหมดเลยซึ่งเป็นไม้จริงเนาะนะครับ โทนสีเนี่ยเวลาย้อมสีธรรมชาติอ่ะมันเราย้อมได้หลายสีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ทำงานตรงนี้เนี่ยเราทำตัวอย่างให้ลูกค้าดูก็ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะ เอ่อ เพื่อที่ให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจง่ายขึ้นนะว่าจะเอาเฉดไหนแต่มาสรุปที่เฉดนี้เพราะว่ามันดูมีความเป็นคลาสสิกเนี่ยมากขึ้นกว่าสีไม้สักธรรมชาติทั่วไปนะครับก็เลยสรุปกันที่เป็นออกอมแดงหน่อยซึ่งจะเป็นสีที่ออกมาคล้ายๆกับสีมะฮอกกานีนะนะครับพอด้านหลังของผมเนี่ยพอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอกับผนังต้อนรับเนาะซึ่งเราก็ออกแบบไว้ให้มันเป็นกระจกนะครับตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นกระจกเงาทองนะทุกคนนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าเราอะทำ pattern ให้กระจกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะดูเห็นเหมือนว่าเป็นกระจกเนี่ยซ้อนกันเนาะสามชั้นซึ่งเวลาเราเจียปีกระจกปุ๊บเนี่ยมันสร้าง character ให้กระจกเนี่ยมีความเป็นคลาสสิกมากขึ้นมานะครับโถง ต้อนรับทางเดินเข้าบ้านก็จะประมาณนี้ครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อครับผม ครับแล้วห้องนี้นะครับเป็นห้องน้ำ master นะครับพอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอกับชุดอ่างล้างหน้าเนาะกระจกสองหน้านะครับทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นอ่างอาบน้ำแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทางด้านขวามือนะครับที่เราเดินที่เปิดประตูเข้ามาเนี่ยก็คือจะเป็นตู้เก็บของนะครับแล้วก็เชื่อมต่อไปทางส่วนของ shower นะครับแล้วก็ห้องชักโครกนะครับแล้วก็มี skylight จากด้านนอกมาดึงแสงธรรมชาติเข้ามานะครับห้องนี้เนี่ย concept ในการทำแบบเนี่ยคือเราคุมเป็นธีมสีน้ำตาลนะครับเพราะว่าเราตั้งใจจะเลือกใช้หินอ่อนเนี่ยเป็นตัวสีนี้นะครับ แล้วก็ เราจะแบ่งสัดส่วนของแต่ละ section เนี่ยด้วยซุ้มนะครับ ซึ่งซุ้มของเราเนี่ยเราก็ทำเป็นซุ้มหินนะครับ จะทำเป็นซุ้มหินแล้วก็จะมีการปาด สี่สิบห้า นะครับ เพื่อสร้าง character เป็นซุ้มเสาอะนะครับ เพื่อสร้าง character ให้มันดูหรูหราและมีความ luxury มากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีบัวหัวเสานะครับ ประดับไว้แล้วก็เป็นซุ้มโค้งนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้เลย จุดที่น่าสนใจเนี่ยก็คือเอ่อตอนที่เรากำลังลด cost ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆครับ ตัวเสาเนี่ยเราใช้เป็นหินจริงเนาะ แต่ว่าผนังทั้งหมดโดยรอบที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้เนี่ยเราลด cost โดยการใช้กระเบื้องนะ เออซึ่งกระเบื้องเนี่ย มันก็จะมีแบบสีนี้พอดีเลยนะครับ ซึ่งมันก็ลด cost ให้เจ้าของบ้านเนี่ยไปได้ เยอะมาก เยอะเลยพอสมควรเลยแหละนะครับ จุดเด่นของห้องน้ำอีกจุดหนึ่งเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็พอเปิดประตูเข้ามาเนี่ยถ้ามองขึ้นไปด้านบนเนี่ยเราก็จะทำเป็นซุ้มโดมเหมือนกันเนาะก็เป็นฝ้าโดมนะครับแล้วก็มีห้อย chandelier ดูเก๋มาก character ของห้องน้ำห้องนี้เนี่ยเราตั้งใจให้มันมีกลิ่นอายของความเป็นแบบอิตาลีนะครับนิดๆนะครับออกมาก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้นะครับ ครับและห้องนี้นะครับก็เป็นห้องทำงานหลักของเจ้าของบ้านนะครับ ตอนที่เราออกแบบห้องนี้เนี่ยคอนเซปต์ของห้องนี้เนี่ยเราอยากให้ห้องนี้ถ้านั่งทำงานแล้วเจ้าของบ้านเนี่ยรู้สึกว่ามีความเป็นแบบ เอ่อเป็น president เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยตั้ง layout เนี่ยตั้งโต๊ะทำงานไว้ตรงกลางเลยนะครับ มองผ่านออกมาได้ยินเสียงน้ำพุที่อยู่ภายนอกเนาะที่ติดกับห้องนี้นะได้ยินเสียงน้ำพุบางๆนะครับ ด้านหลังเนี่ยเซตไว้ให้มีรูปภาพ ใหญ่ๆนะครับ ด้านหลังเป็นภูเขาเนาะนะมีฮวงจุ้ยเข้ามานะครับ ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นชั้นโชว์ซ่อนไฟแบบนี้เลย ห้องนี้เนี่ยเอ่อเราทำ mood and tone เนี่ยก็คือพอเราได้ โทนสีโทนสีย้อมไม้เนาะจากโถงเนี่ยเราก็ดึงโทนสีเดียวกันเนี่ยเข้ามาอยู่ในส่วนของห้องทำงานด้วย โดยที่ว่าห้องนี้ครับเรากุผนังทั้งหมดเลย รวมถึงฝ้าด้วยก็จะเป็นฝ้าเป็นงานไม้ตกแต่งนะครับ พวกคิ้วมงคิ้วไม้ที่ทุกคนเห็นในนี้ก็จะเป็นไม้จริงหมดเลยนะ ภาพรวมของห้องนี้เนี่ยก็ สวยแบบนี้เลยครับทุกคน ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ ดูคลาสสิก
สำหรับโครงการบ้านลาดพร้าวนี้นะครับผมต้องขออนุญาต จบรายละเอียดทั้งหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดอยากรู้รายละเอียดในส่วนอื่นๆผมจะทิ้งลิงก์ผลงานออกแบบไว้ในคอมเมนต์นะฮะส่วนท่านใดที่ถูกใจวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดถูกใจกดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดการรับชมวิดีโอถัดไปนะครับที่ผมนะครับจะพาทุกๆท่านเนี่ยไปพบกับบ้านสวยๆและน่าสนใจอีกมากมายเลยนะฮะและสุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณร้านแสงแก้วค้าไม้ที่สนับสนุนให้คำแนะนำในการเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพนะครับสำหรับโครงการนี้เนี่ยทำให้โครงการนี้เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ